นะคะ ยิปซี channel มาเลือกไพ่เลยค่ะ ใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 ว่าวันนี้ไพ่อยากบอกอะไรเรานะคะ เลือกได้แล้วมาดูใบที่ 1 กันเลยค่ะ ใบที่ 1 นะคะ คุณจะพบกับสิ่งที่แบบว่าคุณถึงแบบว่ามีความแบบว่าคิดแบบ รู้เห็นรู้แจ้งเห็นจริงทุกอย่างแบบพบหาทางออก วันนี้คุณจะมีทางออกหรือจะมีการได้เคลียร์งานเคลียร์เงินเรื่องของความรักก็มีการได้เคลียร์ใจกันนั่นเองนะคะ ใบที่2ต้าแนวคุณก็จะได้บุกรุยทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องของการงานการเงินอะไร คุณจะมีการบูบุญลุยลุยทุกเรื่องทุกอย่างก็ต้องแบบว่าออกไปทำเองเหนื่อยแล้วก็หนักนะคะวันนี้นะคะ ใบที่3แต่แล้ววันนี้คุณมีแต่ความสุขสบายคุณอยู่แบบว่ารับเงินรับทองได้เรื่องงานก็เคลียร์งานได้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปได้สมหวังทุกอย่างในใบที่3นะคะ ก็ขอขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย